สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอาน โดยอาจารย์มุนซิร มันตีเมาะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสงบสุขความสันติความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมแล้วก็รับฟังนะครับในส่วนของ รายการตัฟซีรอัลกุรอานนะครับทางเสียงอิสลามนะครับทางเสียงสันติแล้วก็ทางแอปพลิเคชันของมุสลิมไทยออนแอร์ตลอดจนทางเพจทางแฟนเพจของ วิทยุเสียงอิสลามนะครับพี่น้องติดตามดูทางไหนนะครับพี่น้องแจ้งผลของการรับชมรับฟังได้เลยนะครับเพราะว่าในส่วนของการติดตามรับชมรับฟังนะครับผมก็ได้ มีโอกาสได้พบเจอกับพี่น้องหลากหลายสถานที่นะครับที่ ในงานของกลุ่มเขตต่างๆเนี่ยพี่น้องก็จะทักทายกันเข้ามานะครับพี่น้องบางท่านก็บอกว่า นะครับได้ฟังได้ติดตามอยู่ตลอดนะครับได้ยินเสียงอยู่ตลอดนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะมีอะไรที่จะให้ปรับปรุงแล้วก็แก้ไขพี่น้องก็สามารถที่จะโทรกันเข้ามาบอกกับทีมงานก็ได้นะครับหรือว่าเจอกับผมโดยตรงพี่น้องก็สามารถที่จะนะซีฮัตกันได้นะครับยินดีนะครับยินดีแล้วก็น้อมรับนะทุกคำติชมของท่านพี่น้องนะครับโดยสดุดีเพราะว่าเรานะครับผมเองเนี่ยแหละครับ แน่นอนแหละพี่น้องเวลาที่อาจจะพูดไปหรือทำอะไรไปเนี่ยอาจจะพี่น้องฟังไปแล้วมันอาจจะทำแม่นทำแม่นหรือว่าอาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นประการใดพี่น้องก็สามารถที่จะตักเตือนกันได้นะครับวันนี้รายการตัฟซีรุลกุรอานก็กลับมาพบกับท่านพี่น้องนะครับและเราก็ยังอยู่ในซูเราะห์อัตตอริกนะครับซึ่งเป็นซูเราะห์นะครับที่เราพูดคุยกันมาพอสมควรเลยทีเดียวนะครับในส่วนของซูเราะห์อัตตอริกนะครับซูเราะห์ที่แปดสิบหกแห่งอัลกุรอานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็เป็นซูเราะห์ที่ถูกประทานลงมาก่อนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะอพยพนะครับวันนี้เราจะมาขึ้นในส่วนของ โองการต่อไปนะครับหลังจากที่เราได้พูดคุยกันไปนะครับในส่วนของโองการที่หกโองการที่เจ็ดนะครับโองการที่แปดนะวันนี้เราก็จะมาขึ้นกันนะครับในส่วนของโองการที่เก้านะว่าจะมีความสำคัญอย่างไรเกี่ยวข้องกับพวกเราอย่างไรนะครับพี่น้องท่านใดที่มีอัลกุรอานอยู่ในมือพี่น้องครับเปิดไปได้เลยนะครับอัลกุรอานแปลไทยหรือจะเป็นอัลกุรอานที่พี่น้องอ่านอยู่เป็นประจำเนี่ยเปิดไปในซูเราะห์อัตตอริกแล้วก็เปิดไปในส่วนของโองการที่เก้านะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวกับเราไว้อย่างไรเราไปฟังกันนะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีม ยะมะตุบลัสซะรออิร ยะมะตุบลัสซะรออิรนะครับยะมะตุบลัสซะรออิรนะครับยะมะซอรฟุซามานนะครับเป็นคำที่บ่งบอกให้รู้ถึงห้วงระยะเวลานะครับแล้วก็อ่านว่าเยามะนะไม่อ่านว่ามู่ไม่อ่านว่ามี่นะครับอ่านว่าเยามะเพราะมันเป็นซอรฟุซามานนะครับจะอ่านเป็นสระฟัตฮะเสมอไปนะตุบลาตุบลานะครับเป็นคำกริยานะครับคำกริยาเป็นคำกริยาในปัจจุบันการมับนิลินมัจฮูลนะครับมาจากคำว่า บาลายะบลีนะครับหรือว่าตุบลานะครับ ตรงนี้แปลว่าอะไรพี่น้องครับเดี๋ยวเราจะไปดูความหมายกันนะครับ ตุบลาตรงนี้นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเยามาตุบลัสซารอนะครับมีคำว่าอัสซารออีกนะครับเป็นคำเชื่อมต่อกันไปนะครับเป็นอิสมุนมัรฟูอุนอัสซารออิรุรอนะครับอ่านยาวนะอ่านยาวเป็นมัดวาญิบมุตตะซินอ่านยาวหกฮะรอกัตนะครับเยามาตุบลัสซารอ อิรนะครับตรงนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ายังไงวันเยามาแปลว่าวันตุบลานะครับตุบลาตรงนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าถูกซ่อนนะครับขอมาฟครับ ถูกเปิดเผยคำว่าตุบลานะครับตรงนี้แปลว่าถูกเปิดเผยส่วนคำว่าอัสซารอนะครับซารออิรนะครับซารออิรเนี่ยก็หมายถึงซิรรุนซิรรุนซารออิรุนเนี่ยหมายถึงปิดนะเร้นลับนะหมายถึงอะไรประโยคนี้ทั้งประโยคอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ายังไงวันที่สิ่งเร้นลับต่างๆจะถูกทำให้ประจักษ์หรือถูกเปิดเผยออกมานั่นเอง อะไรล่ะครับสิ่งเร้นลับต่างๆมากมายนะครับตรงนี้พอเราไปดูในคำอธิบายของนักวิชาการนะครับที่อธิบายเอาไว้ในอายะห์นี้เยามาตุบลัสซารออิร อายุเยามัลกิยามะตีนะครับนักวิชาการโดยเฉพาะท่านอิบนุกะซีรรอฮิมะฮุลลอฮ์บอกว่าก็คือวันกิยามะห์นั่นเองนะตับบลานะครับตับบลา ยุบบลีนะครับ ตะบะลาฟีฮิอัสซารออิรุก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้สิ่งต่างๆที่เป็นความเร้นลับให้มันถูกเปิดโปงออกมาเปิดเผยออกมานะครับในวันนั้นวันกิยามะห์อายุตัซฮารุวะตับดูนะครับก็คือให้มันปรากฏให้มันเด่นชัดให้มันเปิดเผยออกมาวายะบะกัสวายะบะกัสซิรุอาลานียตันและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเปิดเผยมันออกมาให้เป็นที่ประจักษ์นะครับสิ่งเร้นลับทั้งหมดที่ยังคงเหลืออยู่ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดอะไรก็ตามอัลลอฮ์จะเปิดเผยมันออกมาและทำให้มันนั้นนะนะครับเห็นกันนะครับโดยทั่วหน้าทั่วตานะวัลมักนูนุนมัชฮูรอสิ่งที่ถูกปิดบังก็จะเป็นที่รู้กันนะครับวะกอดซะบะตะฟิศศอฮีฮัยนีนะแล้วก็ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ นะครับนักวิชาการนะครับนักวิชาการมุฟัสซิรินก็ได้กล่าวเอาไว้บอกว่ายังไงครับมีการยืนยันจากซอฮีฮ์ทั้งสองของท่านอิหม่ามอัลบุคอรีแล้วก็อิหม่ามมุสลิมเป็นการรายงานจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอุมัรบอกว่ายังไงอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แท้จริงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ยุรฟะอุลิกุลลิกาดิริลลิวาอุนอินดะ อินดะ อิส อิสอินดัสติฮิยุกาลุฮาซิฮิกอดรตุนกอดรตุฟุลานิบนิฟุลานินนะครับในวันนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้บังเกิดสิ่งต่างๆนะครับที่ถูกซ่อนเร้นเอาไว้จะถูกทำให้เกิดบังเกิดออกมาแล้วก็จะทำให้เห็นเป็นเด่นชัดแล้วก็ต่างคนก็ต่างจะรู้นะครับจะทราบดีว่าคนนั้นนะคนนั้นคนนี้นะ เป็นอย่างไรนะครับได้รับทราบสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปดูคำหนึ่งที่ นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในประโยคนี้นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้เนี่ยนะครับเยามาตุบะลัสซารออิรนะครับแปลว่าอายุเยามุตัซฮารุ ซารออิรุนนาสก็คือมนุษย์จะได้เห็นสิ่งที่ถูกปิดบังสิ่งที่ถูกซ่อนเร้นเอาไว้จะถูกเปิดเผยให้กับบรรดามวลมนุษยชาติทุกยุคทุกสมัยในวันกิยามะห์ที่จะที่เขาได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับฟะตะบัยยะนุมาคานูยุคฟานะมินค็อยรินวะชัรรินไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามจะถูกแจกแจงแถลงถลายถูกเปิดเผยออกมานะครับจากสิ่งที่ถูกซ่อนเร้นเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเป็นสิ่งดีหรือเป็นสิ่งชั่วร้ายก็ตาม นะครับวะยูจาวะซาวะยูจาวะซาวนะอะลามายัสตะฮิกูนะ ยัสตะฮิกูนะฮูมินซาบินวะอิกาบินนะครับแล้วก็มันจะดำเนินต่อเนื่องต่อมันจะดำเนินกิจการต่อต่อเนื่องกันไปนะครับแล้วก็จะไปเขาเรียกว่าจะได้รับการเปิดเผยได้รับการตอบแทนนะสำหรับบุคคลที่เหมาะสมนะกับการที่จะได้รับผลบุญหรือว่าจะได้รับโทษทันก็ตามนะครับตรงนี้ครับท่านอิบนุญะรีรอัตตบารีก็ได้อธิบายเอาไว้ในนะครับ ใน ของท่าน ตัฟซีรของท่านอิบนุลกอยยิมก็ได้อธิบายเอาไว้ท่านอิบนุกะซีรรอฮิมะฮุลลอฮ์ก็ได้อธิบายเอาไว้อิหม่ามอัสซะดีก็เช่นเดียวกันนะครับอธิบายเอาไว้ถึงสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในวันกิยามะห์มนุษย์จะได้เห็นมนุษย์จะได้รู้จะได้รับทราบสิ่งต่างๆที่ถูกปิดบังและซ่อนเร้นเอาไว้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัญญาเอาไว้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับใน อายะห์อัลกุรอานอีกโองการหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเอาไว้ในซูเราะห์ยูนุสซึ่งนักวิชาการนะครับหยิบยกอายะห์อัลกุรอานในซูเราะห์ยูนุสมาอธิบายนะครับมาอธิบายในซูเราะห์อัตตอริกที่เรากำลังพูดคุยอยู่เนี่ยนะครับนะอธิบายนะครับเอาซูเราะห์โองการของซูเราะห์ยูนุสนะครับใน ส่วนเนี้ยมาอธิบายนะครับซึ่งการอธิบายตรงนี้นี่เองนะครับนักวิชาการก็ได้หยิบยกมาพูดคุยกันนะครับบอกว่ายังไงล่ะนะ บอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเอาไว้นะครับในซูเราะห์ยูนุสโองการที่ สามสิบนะครับในซูเราะห์ยูนุสโองการที่สามสิบนะครับอัลลอฮฺกล่าวเอาไว้แบบนี้ไปดูกันนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเอาไว้นะครับในซูเราะห์ยูนุสนะครับ อ่ะนะครับไปดูกันนะฮูนาลิกะ ฮูนาลิกะตะบลูกุลลุนัฟซิมมามาอัสลาฟัตนะแปลว่าอะไรพี่น้องครับฮูนาลิกะแปลว่าขณะนั้นนะครับณเวลานั้นณขณะนั้นนะฮูนาลิกะ ตะบลูกุลลุนัฟซินนะมนุษย์นะครับทุกชีวิตจะถูกอะไรพี่น้องครับ ตะบลูกุลลุนัฟซินมาอัสลาฟัตเขาจะถูกสอบสวนถึงสิ่งที่เขาได้อะไรอัสลาฟัตปฏิบัติเอาไว้ก่อนทำเอาไว้ก่อนล่วงหน้าเอาไว้สิ่งที่เขาได้เคยทำอะไรเอาไว้ปฏิบัติอะไรเอาไว้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะนำพวกเขามาสอบสวนนะครับนำพวกเขามาสอบสวนนะแล้วก็อะไรครับ ในในวรรคต่อไปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเลยนะครับวะรุดดูอิลัลลอฮิเมาลาฮุมุลฮักและพวกเขาจะถูกนำกลับไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงของพวกเขานะครับเมาลาฮุมุลฮักแปลว่าพระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงของพวกเขานะครับกลับไปยังอัลลอฮ์วะดัลละอันฮุมมากานูยัฟตารูนและสิ่งที่พวกเขาได้ทำการอุปโลกมันขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็จะอะไรยัฟตารูนหนีห่างออกไปจากพวกเขาทั้งหลาย ดังนั้นตรงนี้เป็นการบอกกล่าวให้รู้ถึงความเจ็บแสบนะครับที่มนุษย์เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรครับผิดพลาดในการนะความเชื่อในการดำเนินชีวิตอย่างใหญ่หลวงนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ กล่าวเอาไว้ในโองการนี้เพื่อที่จะเป็นการบ่งบอกให้ได้รู้นะครับว่าพอถึงวันนั้นจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีมนุษย์หน้าไหนไม่มีมนุษย์คนใดหรือสิ่งใดก็ตามที่เขา ได้อะไรได้เชื่อและศรัทธานะครับได้ไปสักการะไปบูชานะครับไปทำทุกสิ่งมอบถวายทุกสิ่งทุกอย่างให้กับมันพอถึงวันนั้นจริงๆอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าพวกมันเหล่านั้นก็เขาเรียกว่านะเบิร์นเบนหน้าหนีนะครับหนีห่างออกจากคนที่ไปให้การสุฮกนะครับกับบรรดาเบรฮาลอต่างๆเหล่านี้ดังนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเอาไว้นะครับในซูเราะห์อัลอาดียาตองค์การที่เก้าองค์การที่สิบบอกว่ายังไงพี่น้องครับนักวิชาการก็หยิบยกในซูเราะห์อัลอาดียาตนะครับ นะมาอธิบายเพิ่มเติมบอกว่ายังไงพี่น้องครับ นะครับองค์การที่เก้าองค์การที่สิบนะครับในซูเราะห์อัลอาดียาตเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับพี่น้องครับท่านใดที่ นะติดตามนะครับ ในส่วนของตัฟซีรอัลกุรอานนี่พี่น้องครับอยากจะบอกกับท่านพี่น้องแบบนี้นะว่ารายการนะครับในส่วนของตัฟซีรอัลกุรอานเนี่ยอยู่คู่กับ วิทยุเสียงอิสลามมาอย่างยาวนานเนี่ยอยากจะให้พี่น้องนะร่วมด้วยช่วยกันสนับสนุนกันนะครับเพราะถ้าพี่น้องไม่ให้การสนับสนุนแล้วไซนะครับเราก็คงจะไม่ได้รับฟังเรื่องราวต่างๆนะครับไม่ได้รับฟังเรื่องราวดีๆแบบนี้ที่มาจากอัลกุรอานที่มาจากซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นนะครับพี่น้องอยากให้พี่น้องนะร่วมด้วยนะครับมีส่วนร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะรักษาให้ เสียงอิสลามหรือว่าเสียงสันตินั้นได้อยู่กับสังคมมุสลิมต่อไปนะครับ <coughs> พี่น้องครับในซูเราะห์อัลอาดียาตนะครับซึ่ง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหยิบยกมาแล้วก็นักวิชาการนะครับหยิบยกมาเพื่อที่จะอธิบายนะครับในซูเราะห์อัลอาดียาตบอกว่ายังไงครับ อัฟลายะละมุอิซาบุอซิรมาฟิลกุบูรนะอัฟลายะละมุอิซาบุอซิรมาฟิลกุบูรในซูเราะห์อัลอาดียาตตรงนี้พี่น้องครับเราอ่านกันอยู่เป็นประจำเลยนะครับอ่านกันอยู่เป็นประจำอ่านกันอยู่เขาเรียกว่าอะไรครับ บางคนนี่อ่านทุกๆวักตูเลยมั้งนะครับอ่านทุกๆวักตูเลยนะครับอัฟลายะละมุอิซาบุอซิรมาฟิลกุบูรนักวิชาการหยิบยกอายะอัลสุเราะห์อัลกุรอานในซูเราะห์อาดียาตเนี่ยมาอธิบายในซูเราะห์อัตตอริกบอกว่าอย่างไรอัฟลานะพวกเขามิได้รู้ดอกหรือนะอัฟลาเป็นอิสติฟฮามนะครับพวกเขาไม่รู้หรอกหรือว่าอิซาบุอซิรมาฟิลกุบูรเมื่อสิ่งที่อยู่ในหลุมศพเนี่ยได้ถูกพลิกฟื้นขึ้นมาถูกทำให้ฟื้นขึ้นมานะวะฮุสซิลมาฟิสซูดูรและสิ่งที่อยู่ในหัวอกของเขาสิ่งที่ปิดบังอยู่ในหัวอกของเขานั้นได้ถูกเปิดเผยออกมานะนะครับนี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความลับมันจะถูกเปิดเผยออกมาในวันนั้นวันไหนล่ะครับวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สัญญาเอาไว้ก็คือวันกิยามะห์เยามาตุบะลัสซารออิรทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความเร้นลับมันจะถูกเปิดเผยและทำให้เป็นประจักษ์ดังนั้นทั้งอายะห์กุรอานในซูเราะห์ยูนุสและซูเราะห์อาดียาตนักวิชาการหยิบยกมาอธิบายนะครับในส่วนของ นะครับในส่วนของซูเราะห์อัตตอริกนะครับคราวนี้เราไปดูนะครับในโองการต่อไป ในโองการต่อไปของซูเราะห์อัตตอริกก็คือนะครับเมื่อเราอ่านไปแล้วในเยามาตุบะลัสซารออิดเนี่ยเราก็ไปโองการที่สิบนะครับฟะมาละฮูมินกุวะติวะลานาซิร ฟะมาละฮูมินกุวะติวะลานาซิรฟะนะครับฟะมาฟะตรงนี้ก็ฟะอาติฟะฮัรฟุนัฟยินนะครับแล้วก็มานะครับฮามานี่ก็เป็นฮัรฟุนัฟยินนะครับละฮูจัรวะมัจรูรมินนะครับเป็นฮัรฟุจัรรินนะครับกูวะตินเป็นอิสมุนมัจรูรอ่านเป็นสละอินนะครับวะลานะวาวอาวาก็เป็นวาวอาติฟะนะครับแล้วก็ลาก็เป็นฮัรฟุนัฟยินนะครับนาซิรินนาซิรินเป็นอิสมุนมัจรูรประโยคนี้ครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเอาไว้เนี่ยฟะมาละฮูมินกูวะติวฟะลาฟะมาละฮูมินกูวะติวะลานาซิร นะครับนะอายุฟะมาลินอินซานุยะมัลกิยามะติมินกุวะตินยะดฟะอุบิฮาอาซาบัลลอฮิลานาซิรินนะครับละฮูยันซุรุฮูวะยุลกิซุฮูนะครับตรงประโยคนี้ครับนักวิชาการที่อธิบายนะครับท่านอิบนุจาริดอัตตบารีนะครับแล้วก็ในตัฟซีรของอิหม่ามอัตกุรตุบีแล้วก็อิบนุกะซีรอิหม่ามอัสซะดีนะครับแล้วก็ในตัฟซีรอิบนุอาชูรนะแล้วก็ในตัฟซีรของอิบนุอุซัยมีนนะครับยุสอัมมานะแล้วก็ท่านอิบนุกอยยิมก็เช่นเดียวกันอธิบายเอาไว้เหมือนกันนะครับในประโยคนี้ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับซึ่งนะครับในอายะห์กุรอานโองการนี้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าฟามาละฮูนะครับอายุอินซานุยะมัลกิยามะห์พูดถึงมนุษย์พูดถึงมนุษย์นั่นเองพูดถึงผู้คนพูดถึงมนุษย์นะครับดังนั้นเขา นะมาละฮูดังนั้นเขานั้นจะมินโกวะตินจะไม่มีพลังใดๆวะลานาซิรินจะไม่มีผู้ช่วยเหลือใดๆนะครับนี่คือคำอธิบายของท่านอิบนุกะซีรนะครับว่ากอลูฮูตะอาลาฟามาลูฮูอายุลอินซานุยะมัลกิยามะห์พูดถึงมนุษย์ในวันกิยามะห์มินโกวะตินไอ ฟีนัฟซีฮีพูดถึงตัวของมนุษย์นี่แหละว่าในในวันกิยามะห์เนี่ยมนุษย์ในตัวของมนุษย์เนี่ยจะไม่มีผู้ที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนวะลานาซิรินก็คือมินไอมินคาริจินมินฮูไม่มีใครทำให้เขาออกมาได้วะลายะกดิรุอาลาไอ ยุลกิซะนัฟซะฮูมินอาซาบิลลาฮินะไม่มีใครที่จะช่วยเหลือให้เขานั้นรอดพ้นจากการโดนลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วะลายัสตะตีอุละฮูอะฮัดุนซาลิกแล้วก็ไม่มีใครมีความสามารถในการที่จะมาช่วยเหลือและสนับสนุนเขาได้เลยนะครับนะแล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวตรงนี้นะครับบอกว่าลายักดิรุอะลาไอนะครับยุลกิซะนัฟซะฮูมินอาซาบิลลาฮ์วะลายัสตะตีอุละฮูอะฮัดุนซาลิกนะครับนี่คือคำอธิบายที่นักวิชาการได้อธิบายนะครับต่อเนื่องกันมาและ ตรงนี้เองนะครับนักวิชาการก็หยิบยกนะครับในซูเราะห์ซอฟฟาตนะครับท่าน อิหม่ามอัตตบารีนะครับก็ได้หยิบยกในซูเราะห์อัสซอฟฟาตนะครับซูเราะห์อัสซอฟฟาตก็เป็นอีกหนึ่งซูเราะห์ที่อยู่ในอัลกุรอานที่นักวิชาการหยิบยกมาแล้วก็อธิบายถึงเรื่องราวต่างๆนะครับในซูเราะห์อัตตอลิกนะครับซึ่งนะเดี๋ยวผมจะบอกให้กับท่านพี่น้องได้รับรู้นะครับว่านักวิชาการทำไมถึงหยิบยกอายะห์อัลกุรอานในซูเราะห์อัสซอฟฟาตมาให้นะครับให้กับ พวกเรานะได้เรียนรู้ได้ศึกษากันในโองการที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ในซูเราะห์อัสซอฟฟาตนะครับเอาไปดูกันนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเอาไว้นะครับ วะกิฟูฮุมอินนะฮุมมัสอูลูนและจงยับยั้งพวกเขาไว้และพวกเขาจะต้องถูกสอบสวนนะครับนะในซูเราะห์นะในซูเราะห์ซอฟฟาตนะครับแล้วก็ในโองการที่ยี่สิบห้าครับมาละกุมลาตานาซอรูนจะมีเสียงถามขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเจ้าทำไมพวกเจ้าจึงไม่ช่วยเหลือกันและกันนะครับแล้วก็ในโองการที่ยี่สิบหกครับบัลฮุมุลเยามะมุสตัสลิมูนแต่ทว่าพวกเขาในวันนั้นเป็นผู้ที่ยอมจำนนโดยสิ้นเชิงสามโองการนี้เป็นโองการที่นักวิชาการหยิบยกมาอธิบายนะครับว่าในวันนั้นจะมีผู้ที่ถามกับเขานะครับพวกเขาจะ ถูกถามยืนนิ่งงงเป็นไก่ตาแตกแล้วก็จะถูกถามว่า ไปไหนกันหมดล่ะไม่มีคนที่จะมาช่วยเหลือหรอหรือว่ายอมจำนนกันหมดแล้วนะครับในซูเราะห์อัสซอฟฟาตโองการที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าและยี่สิบหกนะครับแล้วก็ในซูเราะห์อีกซูเราะห์หนึ่งนะครับเยามาลาตัมลิกุนัฟซุลลินัฟซินชัยอันวัลอัมรุเยามะอิซิลลิลลาในซูเราะห์อัลอินฟิตอรโองการที่สิบเก้านักวิชาการหยิบยกอายะห์อัลกุรอานโองการนี้มาอธิบายซึ่งกันและกันวันที่จะไม่มีใครนะครับวันที่จะไม่มีชีวิตหนึ่งชีวิตใดที่จะมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันวันที่นะกิจการทั้งหมดการงานทั้งหมดณวันนั้นเป็นกรรมสิทธิ์แด่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวไม่มีใครมีอำนาจอีกแล้วไม่มีใครที่จะมาให้การช่วยเหลือใครได้อีกต่อไป ดังนั้นพี่น้องครับนี่แหละนะคือสิ่งหนึ่งที่บอกกับท่านพี่น้องว่านะครับวันแห่งการฟื้นคืนชีพวันกิยามะห์เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกปิดบังเอาไว้มันจะถูกเปิดเผยขึ้นมาอย่างแจ่มแจ้งแดงแจ๋เราก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้และอัลเลาะห์ตะอาลาก็กล่าวนะเป็นทำนองเหมือนกับเป็นการเย้ยหยันกับบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลเลาะห์ไหนล่ะผู้ที่ช่วยเหลือใครล่ะที่มีอำนาจแล้วก็ผู้ใดล่ะที่จะมาทำให้เจ้าหลุดพ้นจากการโดนลงโทษของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันนั้นได้ดังนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านครับในส่วนของโองการที่นะครับฟามาลูฮูมินกูวะติวะลานาซิรดังนั้นเขาจะไม่มีพลังใดๆและไม่มีผู้ช่วยเหลือใดๆมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเราไม่สามารถที่จะช่วยใครได้เลยนะครับถ้าวันนี้เราไม่เชื่อไม่ศรัทธาไม่ปฏิบัติตามคำบัญชาใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับหมดเวลาลงแล้วครับในครั้งหน้าเราก็จะมาพูดคุยในโองการที่สิบเอ็ดกันต่อเนื่องไปนะครับวันนี้จากลาแต่เพียงเท่านี้ครับวัลลอฮุวะลียุตเตาฟิกวันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุนซิร มันตีเมาะ ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อ มุสลิมออนแอร์